มาโบท็อกรักแร้ค่ะ มีปัญหาหลายอย่างมากเลยค่ะ เช่นมีกลิ่นตัวแล้วก็เหงื่อออกเยอะมาก เวลาไปข้างนอกแบบนึงก็จะมีอาการเปียกที่เสื้อ เป็นวงขาวๆทำให้รู้สึกไม่มั่นใจ สวัสดีค่ะ ใบปอนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็มาทำหัตถการโบท็อกรักแร้เพราะว่าไปเที่ยวมาไปข้างนอกไปที่อื่นก็มีอาการเหงื่อออกเยอะมาก แล้วก็มีกลิ่นตัวที่ค่อนข้างแรงมากก็เลยทำให้มั่นใจวันนี้ก็เลยอยากมาปรึกษาคุณหมอที่ Grand Esta Clinic ค่ะ เห็นคุณเพื่อนๆมาทำแล้วก็เห็นผลได้ชัดเลยค่ะ เพื่อนๆก็แนะนำมาอีกที แล้วก็ดูในทางเพจ Facebook ก็ค่อนข้างที่จะรีวิวเยอะมากๆ ก็คาดหวังว่าจะไม่มีเหงื่อที่ใต้วงแขนไปได้นานๆค่ะ เวลาไปเที่ยวก็คือกังวลมากค่ะ แบบว่าถ้าจะกอดคอเพื่อนหรือแบบยกมือขึ้นมาเต้น เพราะว่ามีกลิ่นตัวแล้วก็เปียกหนักมาก คือถ้าใส่เสื้อสีขาวนี่ก็คือชัดมากว่าจะเป็นดวงตรงนี้ วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่ Grand Esta Clinic ค่ะ